สวัสดีกูวายุวันนี้ตามคำขอกินมาละยั่วๆวันนี้กูมากับเพื่อน จัดไปเพื่อน
อุ๊ย
ครับผมมีเพลงอะไรมาร้องให้ฟัง ให้เกตมั่วซั่วระวังยางรั่วนะครู ขอบขอบคุณครับครู โอเคนะพวกมึงวันนี้สำหรับทีมเอ่ออะไรวะทีมอินเดียที่พวกมึงขอกันมาเยอะวันนี้กูมาไวไปไวกูร้อน กูบ่นไม่ได้ด้วยเพราะว่าแป๊กแป๊กเข้าคอมากูอารมณ์สติกูไปหมดเลยมึงเข้าใจไหมว่าเขาเข้ามา ติดตามตอนต่อไปว่าทีมอะไร เซเลอร์เก่งบอกว่าให้กูแต่งยังโอมพอกูแต่งอินเดียให้แล้วก็อยากแต่งยังโอมได้ได้เดี๋ยวมึงเจอกู ทำอะไรเอ๊ะทำอะไรทำอะไรกูไม่ได้ขอตั้งใครทำอะไรเอ๊ะทำอะไรทำอะไรกูไม่ได้ขอตั้งใครตรึก รีวิวทีมอินเดียวันนี้เสื้อของยายไปขโมยมา ของผ้าม่านไปแกะมา อันนี้ยายทำไว้ไปขโมยมากล้วยของย่าผ้าคลุมของผ้าคลุมโต๊ะสร้อยของปู่มึงรู้ไหมกูมีอะไรชัยยา เฮ้ย กูมาเคลียร์ว่ากูเป็นต่างด้าวเหรอฮะ ฮะมึงเจ้าเหรอ มึงเจ้าใช่ไหม สบายสบายสบาย สบาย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 โต เตรเตรวิตเตร อะไรกันนักกันหนากูสาแต่งตัวเป็นอินเดียก็บอกให้กูแต่งเป็นยังโอมกับแต่งเป็นเจนนี่แต่งเป็นลิซ่าได้เจนนี่ใช่ไหม จัดไปอะไรอีจูปิตาแอนอาลาวาจูปิตาชากุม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 ดาอินสมา
เมื่อคนไทยโดนยิง และนี่ก็เมื่อคนอินเดียโดนยิง
ตามใจพวกมึงหรือยังฮะ แป๊บนึง จบ
มึงมึงดูฉายากูเป็นง่อย มึงดูฉายากูเป็นง่อยกูกลัวมันตายนี่ด้วยนี่ก็เป็นคนนี้ก็เป็นการเดี๋ยวกูรดน้ำให้ จะตายนะมึง
梨花香缠着衣角掠过熙攘，悄入红莲仙掌，听取的黄鹂斗雀儿，西风绕枝堂。
กูคล้ายๆพี่อ๋องเว้ย พี่ฮะ ทำไมเอาสีนี้สีแสบตาเหลือเกินเซเลอร์กูบอกว่ากูใส่สีผิด ก็บอกว่าสมองกูวิปริตกับหัวกับหาง มึงรอไม่ได้หรือไงเนี่ยเดือนเดียวเอง เดี๋ยวนะมึง เดือนหน้ากูจะบอกหมอใส่ทุกสีเลย จะได้ไม่ต้องแซวกัน อีกเรื่องนะอีกเรื่องนะยังไม่จบ เรื่องฟันไม่ได้ฟันห่าง ฟันหัก หัก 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 มึงเข้าใจไหมว่ามันหัก มึงเข้าใจยังฮะ ฮะ มันไม่ได้ห่าง มันหัก หัก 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 ประโยชน์ของฟันหน้าไม่มีก็มีนะเว้ย เวลาคนจะพูด light fight อะไรประมาณเนี้ย มันต้องมีเสียงแบบต้องทำเองอ่ะแบบ F T แต่กูไม่ต้องทำเลย สมมุตินะ life light เห็นไหม กูพูดครั้งสุดท้าย ฟันไม่ได้ห่าง ฟันหัก สีไม่ได้ตามใจชอบ กูเลือกผิด อีพวกเก่าๆนะมันรู้ มันรู้แหละ แต่อีพวกใหม่ๆนี่มึงคือเสลอพิมพ์กันจัง ฟันห่าง สียางแสบตา รู้ไม่นานอย่าพูดเยอะ อีดอก ใครว่ากูเหมือนไว้งี้ พรุ่งนี้มึงเจอกูด่ารัวๆ เดี๋ยวนะ กูขอเคลียร์ก่อน กูเหมือนไว้งี้ตรงไหน มึงดู มึงดู อ่ะ แสงด้านข้าง แสงด้านหน้า แสงด้านบน แสงด้านล่าง ไว้งี้ตรงไหน ดอก สวัสดีพวกเด็กเล็กเด็กแดง กูบอกว่าไง กูบอกว่ากูจะไลฟ์สดอยู่หนึ่งจุ้มพวกมึงนี่ก็ทักกันมาจังคอมมงคอมเมนต์นี่มึงโอ inbox มาเป็นองค์สงคณาญาติ กูไม่อยากด่าพวกมึง กูหัวร้อนแป๊บนึง คือถ้าบางทีอ่ะมันมีคนด่ามันก็ต้องเก็บอารมณ์ไว้เบ้ย สมมติเขาด่ามาว่าอีเหี้ยไอสัตว์ดีมาจากน้อยหอยนางรมมีนมแปดเต้าวีเด้ากับไม้กระดับไปลุยชิงมาเกิดอีสัตว์ดาเจลิขี้ว่าเสือนางชั่วตรงเขียกีชิบหายกูมองนิดมองหน่อยทำเบ็ดอายกูไม่หมายมึงหรอกอีส้นตีน มึงก็ตอบว่าครับ ค่ะ แค่นั้นเอง พวกอีดอกสารแหน่แป๊บนึงกูเสียไฟก่อน มึงดูฝน มึงบอกว่ากูไลฟ์จบเร็ว มึงดูฝน มึงดูต้นชายาเปียก มึงดู มึงเชื่อกูยัง อะไรกันนักกันหนาวะ มึงดู มึงดูแหกตาดู มึงแหกตาดูฝน เคลียร์เลยพวกอีดอก มึงดู มึงดูตรงที่กูไลฟ์มึงเห็นฝนไหมมึงแหกตาดู มึงแหกตาดู มึงแหกตาดู มึงเห็นน้ำฝนไหม ตามึงนี่มึงแหกตาดู มึงดู มึงดูฝน มึงดูฝน กูไล่เร็วเพราะว่าฝนมันไล่ แหกตาดู เฮ้ย คือทำงานอยู่เว้ย แล้วคือแบบมาเซเว่น แล้วก็ถ่ายให้เพื่อนดู เพื่อนก็บอกว่างานไม่ทำหรอ จะเสร็จไหม เอ้า ก็กูหิวอ่ะ ก็กูหิวงานมันทำให้กูอิ่มเหรอ จะทำอยู่ จะทำอยู่ ไม่ได้มาค้างเซเว่นสารแหน่ คืออีดอกพรุ่งนี้น้องกูจะสอบมันอยู่นู่นกูได้ไอเดียอ่ะอ่ะอ่ะกูสัญญาว่ากูจะรอให้มึงโป่งเต็มที่แต่วันนี้กูขอเธอนะนะไม่ให้กูก็เอาละอนุญาตนะครับเน่เน่สอบให้ผ่านนะจ๊ะคืออีดอกเม่นกันจังเม่นกันอยู่นั่นแหละบอกว่ากูบนเจ็บคอไหมเอายาแก้ไอไหมเอายาแก้เก็บคอไหมเฮ้วันนี้กูมีอ่ะอ่ะอ่ะกูก็มีแนวมานี่ไม่ใช่ยาธาตุคลิปสุดท้ายก่อนกูจะไปกูจะมาบ่นอะไรวะคือกูไม่สามารถที่จะบ่นมึงได้แล้วก็จะอ่ะอ่ะอ่ะกูหาเรื่องบ่นกูคิดว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีต่อต่อพวกมึงคือพวกมึงถามกันมาเยอะมากในไลฟ์กูเลือกทีมไหน ยู พี หรืออยู่หงมึงตั้งใจฟังกูนะกูอยู่อนาคตใหม่ใครไม่อยู่ก็เรื่องของมึงคลิปสุดท้ายก่อนกูจะไปกูจะมาบ่นอะไรวะคือกูไม่สามารถที่จะบ่นมึงได้แล้วก็จะอ่ะอ่ะอ่ะกูหาเรื่องบ่นกูคิดว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีต่อต่อพวกมึงคือพวกมึงถามกันมาเยอะมากในไลฟ์กูเลือกทีมไหน ยู พี หรืออยู่หงมึงตั้งใจฟังกูนะกูอยู่อนาคตใหม่ใครไม่อยู่ก็เรื่องของมึง
จักคนอีหยังมาเป็นตาสั่งมาเป็นตาหักขนาด มือใดบ่พอมือใดบ่เจอก็คือหัวใจสิขาด
เออคลิปนี้กูผิดกูโง่โง่เง่าเบาปัญญาสมองสมองวิปริตกับหัวกับหางที่เอาถ่านประทานน่ะก็ที่ทาตอนลูกเสือไงก็คือเข็ดเข็ดมองข้ามไปไม่ต้องโฟกัสอย่าโฟกัสไม่มีก็คือไม่มีเข้าใจสัตว์สารแหน่คือหลายๆคนอาจจะเห็นแค่ชัยยาแต่กูคิดว่ามันมีมากกว่านั้นคือกูไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาพวกผัดผลไม้พันธุ์มาปลูกหน้าบ้านมะกรูดน้อยหน่านี่ชัยยานี่มะละกอต้นพริกมะขามคืออะไรคือจะกินมะม่วงเว้ยแล้วคราวนี้เขียวแย่งอยากอยากบ่นเขียวมากเลยอ่ะเขียวไม่ให้กินเลยเขียวไม่แบ่งเลยก็คือแบบมะม่วงเขียวเสวยไงโอ้ยเจอมะม่วงแล้วจ้ากว่ากูจะได้กินมันยากมากอยากได้มานานแล้วเว้ยได้กินมะม่วงแล้วมึงรู้ไหมกว่ากูจะได้กินอืมอีดอกเพื่อนกูสารแหน่บอกว่ากลัวกล้องใกล้หน้าเออก็ได้เพื่อนก็ได้เพื่อนก็ได้ไม้เซลฟี่ยุคใหม่ไก่ย่างเป็นไงเอาไงเอาแบบนี้ไหมคลิปนี้อีพวกเก่าๆถอยไปห่างจากคลิปนี้สองร้อยเมตรอีพวกใหม่ๆฟังไว้ชายาคือต้นไม้ชนิดหนึ่งที่สามารถหักง่ายมากหักสิวะห้ามกินดิบๆอีกอย่างคลายเครียด อีสัตว์กันแน่กันแน่ถามกันอยู่นั่นแหละพี่ฮะพี่ฮะ YouTube YouTube ชื่ออะไรอีนี่เออกูทำให้แล้วมึงพิมพ์ไปใน YouTube เลยว่า WAYUKUB บ่นเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมาเองไม่เด้งเรื่องของมึงแต่มันเป็นช่องเปล่าๆถ้าจะรอกูตัดวิดีโอก็รอประมาณชาติหน้าคือกูมีคนเดียวกูไม่ได้มีแฟน ถามกันอยู่ได้ถามกันอยู่นั่นแหละถามว่าตอนไหนกูจะทำ YouTube พี่ไว้ตอนไหนจะทำ YouTube ไว้พ่อคือกูทำให้แล้วตอนนี้กูทำให้แล้วมึงไปกดเลย วายุขี้บ่นพิมพ์ไปใน YouTube แต่มันไม่มีวิดีโอไงคือประเด็นคือกูสร้างช่องเปล่าไว้ก็แล้วกันวิดีโออาจจะลงชาติหน้าก็รอกันหน่อยสิวะ กูรำคาญพวกมึงมากคือ กูบอกว่าพิมพ์ไปถ้ามันไม่เสนอหน้ามาใน YouTube มึงคือ YouTube มึงโหลโต๊ะคือตอนนี้สสำหรับพวกที่ YouTube กูเสนอหน้ามาพิมพ์ไปว่าวายุขี้บ่นถ้ามันเสนอหน้ามาคือมึงก็กดถ้ามันไม่เสนอจ้าจ้าจ้าอ่ะเรื่องสร้างช่องจบไปแล้วเรื่อง YouTube โหลโต๊ะก็จบไปอีดอกประเด็นใหม่ทำไมหนูไม่เห็นคลิปพี่ทำไมไม่มีคลิปพี่ทำไมช่องว่างก็กูบอกไปแล้วกูยังไม่ลงเลยพวกมึงเข้าใจกันด้วย ช่องมันไม่มีคลิปเพราะยังไม่ลงเข้าใจนะ
Gotta catch 'em all.